จัดส่งเครื่องยนต์ 140 New Plus นะคะ โกลเด้นโบว์ตัวนี้รับประกัน 1 ปีเต็มค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องยนต์โกลเด้นโบว์นะคะ อะไหล่ใช้ตัวเดียวกันกับเจ้าตลาดเลย สำหรับโกลเด้นโบว์อะไหล่หาง่ายมากเลยค่ะ ราคาตัวนี้นะคะเป็น G140 New Plus รุ่นใหม่ล่าสุดราคาอยู่ที่ 28,500 บาท รับประกัน 1 ปีเต็มค่ะ ไปพร้อมกับขุบย่ำนาเมตร 20 นะคะ ตัวนี้จัดส่งให้ลูกค้านะคะ ขุบย่ำนาตัวนี้นะคะอยู่ที่ 9,700 บาทค่ะ ลูกค้าสนใจสามารถโทรสั่งซื้อนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ราคา 9,700 บาท เป็นราคารับเองหน้าร้านนะคะ ส่วนตัวนี้ก็อยู่ที่ 28,500 ตัวนี้เราจัดส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ขุบย่ำนาเมตร 20 ใช้ได้เก้าแรงนะคะ ตั้งแต่รถไถเก้าแรงใส่ได้เลย ตัวเครื่องโกลเด้นโบว์จัดส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ขอบพระคุณที่อุดหนุนร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ เบอร์โทรค่ะ 097-9712677 ร้านเราตั้งอยู่บ้านนาเชือก ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะคะ เป็นอุปกรณ์รถเดินตามหรืออุปกรณ์สำหรับทำนาเรามีครบวงจรค่ะ